สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda บายแม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูชีวิตแม่ค้าข้าวแกงอาหารตามสั่งตลาดนัดในฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตลาดนัดที่ใหม่ค่ะนะคะ เป็นตลาดนัดที่เขาให้ที่ประจำ กับเรานะคะ เป็นเอ่อ ชื่อตลาดนัดก็จะเป็นชื่อ ปอกิโมหนึ่งนะคะ สาขาหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นที่จอดเรือนะคะ ก่อนจะไปดูกันนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ ข้างทาง ระหว่างทางที่เราเดินทางออกจากบ้านกันนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนนะ จะเป็นเอ่อถนนเลียบทะเลนะคะ เพื่อนจะเป็นภูเขานะคะ อยู่บนภูเขาเป็นป่า นะคะ อยู่ในป่าเล็กๆนะคะ ก็ จะเป็นทางผ่านนะคะ ที่พวกเราจะต้องเดินทางผ่านตรงนี้กันประจำทุกครั้งเลยนะคะ
Il est où?
ก็จะเจอหมูป่าด้วยนะคะ ทุกคนก็เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝาก กันค่ะ
Là, là. Là, il est content.
เช้าๆก็จะเจอสัตว์ป่าแบบนี้บางทีก็หมูป่าก็โดนรถชนบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคนนะมีตายมั่งนะ ขับรถบนถนนเส้นนี้เราก็ต้องระวังด้วยนะคะ มีสัตว์ป่านะคะ เช่นหมูป่าหรือว่าตัวเม่นอะไรแบบนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนนี้นะคะ ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็น เอ่อ ตรงนี้มันเป็นที่ วี ไอ พี นะคะ ในตลาดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็พาเพื่อนดูบรรยากาศนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเช้าๆมาเขาก็เตรียมตัวตั้งร้านกันค่ะ เราตั้งร้านเสร็จนะคะ เราก็ ทอดของก่อนเลยนะคะ เพื่อนจะเป็นพวกของทอดเนี่ย ตั้งน้ำมันร้อนปุ๊บเนี่ย ของทอดเราต้อง เอ่อ ขึ้นต่อตั้งร้านก่อนเลยค่ะ ขึ้นร้านก่อนเลยนะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะเตรียมผัดกับข้าวอะไรต่างๆเนี่ย เราจะ ทอดของทอดก่อนนะคะ ของทอดทานเล่นนะคะ บางทีมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ เขาก็มาซื้อทานด้วยค่ะ ก็เลยต้องทอดเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะคะ เวลามีลูกค้ามาซื้อนะคะ เป็นอาหารเช้าว่างๆ ทานกับกาแฟอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ฝรั่งจะชอบมากๆเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่มาซื้อนะ ตอนเช้าๆเนี่ย แต่ตอน เอ่อ พวก ลูกค้าทั่วไปเนี่ยจะยังไม่มานะคะ เช้าๆเราก็จะเตรียมของไว้ให้เต็มหน้าร้านก่อนเลยนะคะ ทุกคน ซาโมซ่าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดเพิ่มค่ะ ให้เต็มถาดเลยนะคะ ปอเปี๊ยะของเราก็สวยน่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ สวยเหลืองทองเลยค่ะ ไม่อมน้ำมันนะคะ ตอนนี้เราก็กุ้งนะคะ เราจะไปละลายที่ร้านค่ะนะ จะได้สดๆ มาเริ่มทำพะแนงกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ พริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อย่าใส่มากเกินไปเพราะฝรั่งจะเผ็ดนะคะ แล้วเปลืองด้วยค่ะ ราคาแพงนะ เติมหัวกะทินะคะ ลงไปค่ะ หัวกะทิก็ใช้กะทิกระป๋องที่เป็นอยู่ด้านบนนะคะ ที่นี่มันจะอากาศหนาว แล้วก็หัวกะทิเขาก็จะลอยอยู่ด้านบนนะคะ เราก็จะเทในส่วนหัวกะทิลงไปนะคะ ผัดกับน้ำมันให้หอมเลยค่ะ พริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมขึ้นมาก่อนนะคะ เราถึงจะใส่หัวกะทิลงไปผัดให้แตกมันเสร็จแล้วก็เติมเนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ เนื้อไก่ที่ร้านของเราจะลวกมาก่อนเลยนะคะ เพื่อนลวกมาก่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ ทำให้แบบว่าไก่ของเราเนี่ยสวยนะคะ เวลาแกงแล้วไม่เหี่ยวไม่แข็งกระด้างนะคะ ทุกคนนะ เทคนิคนี้ใครอยากลองเอาไปทำนะคะ ก็ลองดูนะคะ รับรองได้ว่าเลิศค่ะนะ จากนั้นนะคะเราก็จะปรุงนะคะ ใส่ถ้วยด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลา เอ่อ เรา เรา เราจะใส่ เอ่อ น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อนนะ เพื่อความเด้งให้เนื้อไก่ค่ะ เราจะผสมใส่ถ้วยลงมาก่อน เพราะว่าเราจะได้รู้นะคะ ว่ากะปริมาณถูกว่าเราจะเอารสชาติประมาณไหนนะคะ ปริมาณวัตถุดิบเพื่อนๆสามารถเพิ่มรสได้นะคะ ชิมเอาเลยค่ะนะคะ ใครเอารสชาติไหนเนาะ เราจะไม่ได้เขียนปริมาณวัตถุดิบให้นะคะ เพราะว่าเราทำในปริมาณที่เยอะเนาะ เมื่อทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้ว เราก็จะโรยด้วยพริกหวานนะคะ สีเขียวสีแดงเพิ่มความสวยงามค่ะ น้ำแกงของเราก็จะข้นประมาณนี้นะคะ ฝรั่งจะชอบมากๆเลยค่ะ เพื่อนขายดีอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ พะแนงไก่นะคะ ตอนนี้นะ ที่ร้านเรานะ ลูกค้าติดใจนะคะ บางทีเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นพะแนงเนื้อบ้างก็มีนะคะ สูตรพะแนงเนื้อเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ คลิปต่อไป อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดที่เราปลูกเองนะคะ ใส่ลงไปนี่คือแบบว่าหอมทั่วตลาดนะคะ ดึงดูดใจลูกค้าได้ดีมากๆเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝรั่งเนี่ยพอเขาได้กลิ่นกับข้าวหอมๆกับข้าวไทยหอมๆเนี่ยเขาจะมาซื้อตามหาเราเองเลยนะคะ ทุกคนนะ เขาจะเดินตามหาแล้วเขาก็จะบอกว่าฉันได้กลิ่นอาหารไทย ฉันอยาก ฉันก็เลยเดินหาแล้วฉันอยากทานอาหารไทยนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ วิธีการดึงดูดใจลูกค้านะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งเรียกให้เขามาซื้อ คือเขาได้กลิ่นเนี่ยเขาจะมาเองเลยนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ พริกให้สุกด้วยนะคะ พริกทั้งพริกเขียวพริกแดงเนี่ยต้องให้สุกๆหน่อยค่ะ กระทะกับหน้าคนอันไหนใหญ่กว่ากัน <laughs> ต้องใช้กระทะใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ตลาดนี้นะ เพราะว่าไม่ไม่ทันนะคะ ถ้าใช้ตลาด เอ้ยถ้าใช้ขออภัยถ้าใช้กระทะใบเล็กนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ อันใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ผัดทีละสิบกล่องนะคะ ผัดไทยขายดีขายดีสุดๆค่ะเพื่อนนะ ผัดไทยผัดไทย ใส่หัวไชโป๊สับค่ะ
Non, non, c'était pas huit là-dedans.
อุ้ยดานิเอลโคบีดีมัน วิดโอโล
Le dim... Oh, le dimanche, oui, c'est ça.
เมื่อกี้นี่ใส่หอมแดงไปแล้วนะคะ ใส่แครอทด้วยเดี๋ยวนี้ สวยงามใส่แครอทด้วยมันสวยดีนะคะทุกคน เพิ่มบอลลูม
Ouais, une bonne galette bien lisse. Elle est couchée. Non, mais c'est vrai que c'est. Là-bas, c'est. c'est- Franchement, ça marchait. Hein. Il marche très bien, il marche
Je pense que.
Putain, il faudra le faire dormir plus tôt.
À part, à part, on le fait.
On l'a suivi. On l'a suivi tout, après, euh, ils nous ont mis là-bas.
Vers midi.
Vers, non, vers le, là-bas, euh, elle n'est pas à l'abri.
Là, faudrait que tu achètes des poids par la suite.
Parce que j'avais mis deux poids devant.
Mais pas derrière.
Et derrière, je n'ai pas mis. En fait, ça fait.
Ah oui, bah oui.
Parce qu'en fait, j'avais enlevé le, le poids qu'il y avait derrière, comme un imbécile. En fait, j'ai mis ça, ça s'est retourné. Euh, là-bas, les... ça s'est un peu, un peu tordu, mais ça va.
Non, il se lève, il se lève.
Oh, c'est terrible. Sale bête.
วิธีแพ็คกล่องอาหารนะคะ ไม่ให้น้ำแกงหก เราก็จะซีลพลาสติกปิดฝากล่องไว้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนแล้วค่อยปิดฝาพลาสติกทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะทำให้น้ำแกงนะคะ จะไม่หก ง่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่ากล่องที่เนี่ยจะไม่เหมือนกล่องที่เมืองไทยบ้านเรานะ จะเป็นกล่องแบบนี้น้ำแกงชอบหกนะคะ ทุกคนต้องระวังนะ ถ้าใครเป็นแม่ค้าหน้าใหม่มือใหม่ก็อย่าลืมซีลพลาสติกแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยปิดฝานะคะ จะทำให้ เอ่อทุกอย่างดีมากๆเลยค่ะ ไม่หกเลอะเทอะนะ น้ำแกงนะคะ ลูกค้าถือไปเขย่ายังไงก็ไม่หกนะคะ ทุกคนนะ ลูกค้าเขาถามว่าซื้อไปเนี่ยเก็บได้กี่วัน เราก็บอกโอ๊ยเก็บได้ สองสาม วันเลยแหละ ถ้าเธอใส่ตู้เย็นไว้นะ เพราะว่าฉันน่ะผัดสดๆใหม่ๆที่นี่ทุกอย่างเลย ลูกค้าเขาก็จะแฮปปี้มากค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างเงี้ย บางทีเขาก็เก็บไปใส่ตู้เย็นนะคะ เวลาเขาอยากทานเขาก็เอาออกมาอุ่นนะคะ ทุกคนนะ เขาก็ไม่ต้องมานั่งทำอาหารค่ะ มาดามบอกขอต้มยำกุ้งกล่องหนึ่งค่ะ สำหรับหนึ่งที่ค่ะ เราก็จะมีข้าวให้เขาด้วยนะคะ ข้าวหอมมะลิค่ะ เปิดฝาซีลพลาสติกให้เรียบร้อยก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ มาดามเขาจะถามว่าไปขายที่ตลาดนัดไหนบ้าง เราก็บอกว่าอ๋อตอนนี้เราไปขายที่ปอกิโมหนึ่งและปอกิโมสองนะ วันมีวันพฤหัสแล้วก็ วันศุกร์นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ ลูกค้าคนนี้นะคะเขาถามว่าในซามโมซ่าเธอใส่อะไรบ้าง เราก็บอกมีมันฝรั่งมีเนื้อ แล้วก็มีเอ่อถั่วลันเตาฝรั่งจะชอบมากเลยค่ะ พามาดูบรรยากาศตลาดที่สวยงาม นี่ค่ะทุกคนเป็นแบบนี้นะ พามาดูบรรยากาศรอบๆตลาดนะคะ ก็จะเป็นแบบที่จอดเรือนะคะ ที่นี่แบบมีนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ตลาดก็จะอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคนนะ เราเดินมาจากตรงนู้นนะเมื่อกี้นี้นะ ตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือสำหรับจอดเรือยอชต์นะคะ ตรงนู้นเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนเรือยอชต์พวกเศรษฐีนะคะ ก็จะมาจอดตรงเนี้ย เยอะมาก เป็นที่จอดเรือยอชต์เรือสปีดโบ๊ทอะไรประมาณนี้นะคะ แถบนี้ก็จะเป็นแต่เรือยอชต์ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนนะ เยอะมากค่ะ เก็บร้านกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย